สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะปลื้มนะคะจะพามาดูรถนะคะ เปรียบเทียบกันระหว่าง 2 รุ่น ก็คือคันนี้ก็จะเป็นเกรด LDA นะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นเกรด Z นะคะ2คันนะคะ เปรียบเทียบให้ดูกันตรงนี้เลยสีขาวมุกทั้ง 2 คันนะคะ เดี๋ยวปลื้มนะคะจะพามาดูรอบๆคันนะคะ ของแต่ละคันนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับเกรด LDA นะคะคันนี้เลยนะคะ อย่างที่เปรียบเทียบกันง่ายๆเลยก็จะเป็นล้อของเขานะคะ จะเป็นล้อขอบ 17 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวมุก ส่วนในเกรด Z นะคะ ก็จะเป็นลายนี้ ล้อนะคะจะเป็นขอบ 18 นะคะ 2 คันนี้นะคะ คันนี้ราคาจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่านะคะ คันนี้จะราคาที่ 851,000 ส่วนคันนี้นะคะจะราคาที่ 918,000 นะคะ ราคาจะแตกต่างกันประมาณนี้ เดี๋ยวปลื้มนะคะจะพามาดูภายในนะคะของแต่ละคันปะ เกรด LDA นะคะล้อเขาจะเป็นล้อขอบ 17 นะคะ ตามที่บอกไว้แล้ว แล้วก็ข้างในนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยพวงมาลัยก็จะไม่ได้หุ้มหนังนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงนะคะ แบบนี้เลย แล้วที่จุดอีกจุดหนึ่งก็แอร์หลังค่ะ แอร์หลังจะไม่มีนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แอร์หลังจะไม่มีในรุ่นของ LDA นี่นะคะความแตกต่าง พอมาเป็นเกรด Z นะคะพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้เลย มี cruise control นะคะ มีปุ่มที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยเหมือนกันนะคะ ก็จะมีหน้าจอ มีกล้องมองหลังเหมือนกัน คอนโซลนะคะก็จะบุด้วยหนังนะคะ แล้วก็ที่เปรียบเทียบก็คือ แอร์หลังตรงนี้นะคะ จะมีในรุ่นเกรด Z ขึ้นไปค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง Coolmax นะคะ ระบายความร้อนได้ดี ด้านหลังนะคะ ตัว Z เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นโลโก้ตัว Z อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนในรุ่น LDA นะคะ เราก็จะไม่มีนะคะตรงนี้ นี่เปรียบเทียบให้ดูกันแล้วนะคะ 2 คันนะคะ ราคาและความแตกต่างนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 2 คันนี้หรือรุ่นไหนๆนะคะ ก็โทรเข้ามาหาปลื้มนะคะปลื้มพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็ ยังไงนะ ให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีให้บริการตลอดค่ะระยองอีซูซุเซลนะคะ สาขาปลวกแดงค่ะ